กราบสวัสดีนานาทุกท่านครับผม มาครับ มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดปลาแล้วก็เบ็ดกบ แล้วก็ดักอันนั้นเนาะ ดักกุ้งครับ มาครับผม เบ็ดก็ใส่ไปแน่แล้วครับ ใส่เบ็ด 50 หลัง ใส่ไปหมดแล้ว นี่ก็ว่าสิใส่เบ็ดกบต่อนะครับผม จะพายามเบิ่งไปเลย บรรยากาศหน้ากะสิค่ำนะครับเนาะ กะปักแล้ว เดี๋ยวลองเดินยามเบิ่งครับ เผื่อแบบมี โอ้ เหยื่อหล่อน เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับผม เผื่อมีตัวถูกนะครับผม หลังแรกแหกหมานครับ ปลาค่อครับ กินแล้วก็พันเลยครับนี่ นี่ปลาค่อน้อย พอได้อยู่ครับ ใส่นี่ โอ้ย อุ้ย หลุดมาเนาะ อุ้ย นึกว่าหลุดแล้ว นี่ครับผม แต้มแรกครับ มันหมาน ขอเก็บก่อนครับผม ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม มาครับ มื้อนี้ก็จะพามายามเบ็ดเนาะ โอ้ ตัวนี้คือไปแนวนี้เนาะ ปลาบ่ โอ้ย กุ้ง กุ้งใหญ่พร้อมพุ้น โอ้ บ่ยอมปล่อยเลยเนาะครับ เดี๋ยวมายามเบิ่งเรื่อยๆ นำกันครับ หลังนี้ก็มาคือกัน อุ้ย มื่น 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 อ๋อ เหยื่อก็ยังอยู่ครับ ท่านมีตัวกินอยู่ นี่ครับผม เหยื่อเฮา ไส้เดือนบักเอฟเลยครับ นะครับผม สิพายางยาม ผมก็ใส่เบ็ดไว้ อันนี้เนาะ เบ็ด 50 หลังครับ ใส่เบ็ดปลานำ เบ็ดโยงนำครับผม โยงเอากบเอาเขียด แล้วก็ใส่ตุ้มกุ้งไว้ 11 ครับ เบ็ด 50 ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ ถ้าตัวใดถูกผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ เบ็ดโยงทำงานแล้วครับ นี่ครับผม แต้มแรกครับ โอ้ เขียดใส่กำลังงามเลยครับผม มันๆ ครับ กบตัวแรกครับของมื้อนี้ ขออนุญาตเก็บครับผม มันๆ ครับผม เบ็ดโยง อีกตัวแล้วครับนี่ ปลาหมอ เออ ปลา เอ้ย ปลาเข็ง นี่ครับ กินเขาลึกเลยครับผม มันๆ ครับผม แต้มมาอีกแล้วครับ มาอีกแต้มแล้ว เก็บครับผม แต่อีกแต้มแล้วครับผม เป็นปลาเข็งครับ นี่ โอ้ ดิ้นดีขนาด เก็บครับผม มันๆ ครับ แต้มนี้บ่หลุดง่ายครับผม เพราะว่าเข้าลึกเนาะ ขออนุญาตเก็บครับผม มันๆ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ตัวแล้วครับผม แต้มนี่ โอ้ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อ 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 บักกบ อยู่ซื่อ อยู่ซื่อ โอ้ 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 ทันเมื่อยบ่ นี่ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับ มันๆ ครับผม เบ็ดโยง เบ็ดโยง ได้เฉยครับผม นี่ เก็บครับ แต้มนี่ เข็งติดอีกตัวแล้วครับผมนี่ ตัวนี้ หลุดบ่เนาะ นี่ครับผม ทะลุปากเลยครับ มันๆ ครับผม เก็บครับผม ตรงนี้ถูกครับผม แต่บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนาะ เอี่ยนบ่ครับ ผมเบิ่งทรงนะ นี่ ดึงไปโยบๆ เลย เอี่ยนหรือกะปูเนาะนะ โอ้ย ติดกะปู โอ้ย หาเอ้ย กะปู <laughs> ติดกะปูครับนี่ <laughs> นึกว่าปลา โอ้ย เก็บครับ กะปูก็เก็บครับผม ใครบอกอยากให้มันติด ขออนุญาตเก็บครับผม ถูกจนได้ครับผม หลังนี่ อึ๊บ นั่น เห็นบ่ ปลาเข็งครับ <laughs> เก็บครับผม ท้องป่องๆ นี่บ่แม่นไข่ดอกครับ ขี้กระเดือน มันอิ่ม นะครับผม แต้มนี้เก็บครับ หลังนี้ครับ โกงไปอย่างคักเลยครับผม หลังนี้ ดูครับ โกงไปอย่างคักเลย บ่ฮู้ว่าอิหยังกิน ปลาบ่ หลุดแล้วบ่นี่ เพิ่นดึงบ่เห็นหยังเลย อยู่บ่เนาะ โอ้ บ่อยู่ครับ ดึงไปซะแบบแฮง นึกว่าสิอยู่ บ่อยู่ กราบสวัสดีนานาทุกท่านครับผม กับบรรยากาศเช้าๆ เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงนะครับผม กะมาสวยเติบ เนื่องจากไอ้กรีดยางเนาะ ครับผม ครับ ฝนก็สิตกมาอีกแล้ว ครึ้มมาแล้วครับ ปิดดวงอาทิตย์ ไคแน่กรีดยางแล้วครับ กับบรรยากาศเช้าๆ มื้อนี้ ผมไปกู้รอบก่อนครับ เดี๋ยวไปสระลุ่มประมาณนู้น เดี๋ยวสิพาไปยามเบิ่งตอนนำครับ น้ำเพิ่นก็เริ่มไหลแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งตอนนำ ไปกันครับ นี่ครับผม สภาพตอน น้ำกะท่วมเต็มแล้วเนาะครับผม ล้นหนนเลย มีปลาโดดบ่เนาะครับ มาเบิ่งนำกันเด้อ นี่ ข้างล่างครับ มาส่องเบิ่งก่อน เผื่อมีปลาโดดครับ สิได้เอา โอ้ บ่มีปลาครับ มีแต่กะปูครับ แล้วก็ โอ้ กุ้งก็มีครับ กุ้ง มีน้อยเดียวเองครับผม ตัวนี้เด้ ตัวนี้ก็มีแต่กะปูน้อยเดียวเนาะ บ่มีปลา บ่มีหยังครับ ตอนบ่ถืกหยังครับผม มีน้อยเดียวครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา นะครับผม สิพาไปเบิ่งรอบดักกุ้งเนาะ อยู่นี่ โอ้ หัวอาหารลอยมาข้างนอกเนาะครับ เสือกมันหลุด ผมก็บ่มีอันนั้นใส่ มาเบิ่งกันครับ โอ้ ติดอยู่ ติดอยู่ หมานๆ ครับ นี่ครับ อาจจะบ่ได้หลายครับ แต่ก็พอได้อยู่ แต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมาน เก็บก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกสองหลังข้างในครับผม ครับผม มาเบิ่งหลังถัดมาครับ ได้มาเนาะ ฮึบ โอ้ บ่เข้าครับ เหยื่อมันคือหมดเนาะ นู่น กุ้งบ่ค่อยเห็น แต่ว่าเหยื่อหมดครับ มีหยังเข้ามากินบ่ เก็บครับผม ได้น้อยหนึ่งครับ ไปเติมกัน นี่ครับ หลังใกล้ๆ กัน มาทัดกันครับ มาเบิ่ง เหยื่อหมดอีกแล้วบ่นี่ เหยื่อคือหมด โอ้ เหยื่อบ่หมดครับ โอ้ ได้อยู่ ได้พอเติมกันอยู่ครับ นู่น ดิ้นโดดๆ โดดๆ อยู่ครับ ข้างในนะครับ นี่นะครับผม ผลงานพอได้อยู่ครับ ไปครับ เติมกัน หลังถัดมาครับ โอ้ น้ำขึ้นเนาะ นี่ ช่วงนี้น้ำขึ้นครับ ฝนตก ฝนตกดูขนาดครับ มื้อสองมื้อตกเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็ตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์เด้อครับนี่ ได้ละ เดี๋ยวเบิ่งครับ ปึ๊บ โอ้ คือบางแท้เนาะ <laughs> พอได้อยู่ครับ อาจสิได้บ่หลายครับ แต่ก็พอมีพอได้อยู่ โอ้ หูขาดก็มี เก็บครับผม หลังนี้หมานครับ บ่แม่นสิบ่ได้กินปลาแล้วนี่ โอ้ ได้ปลาดุกครับผม โอ้ย เกาะปากนิดเดียวครับนี่ ปลาดุก ปลาดุกนา โอ้ หลุดบ่น้อ บัดนี้ กินบินบินพร้อม บ่อยากจับเด้อครับ ปลาดุกนานี่ รับรองว่าปักเทื่อหนึ่งนี่ โอ้ย ไห้สามมื้อมันเลยนี่ครับ ใช่ละ หลุดแล้วบ่ ใช่ละ คือจั่งเห็นดิ้นอยู่เมื่อกี้ โอ้ ยังบ่หลุดครับ เดี๋ยวแกะดีๆ ก่อนครับผม เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม อุ๊บ ไปแล้วครับผม แต้มแรกครับผม ปลาดุกนาครับ ตัวพอดีย่างเลยครับนี่ นี่ โอ้ มันๆ ครับ ปลาดุกนาแต้มแรกครับ เก็บครับผม ผมมาเบิ่งอีกสักหลังครับ หมานบ่ โอ้ ได้อยู่ครับ หลังนี้ โอนครับผม พอได้อยู่ครับตัวนี้ หมานๆ ครับ หลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็บ่มีครับ เหยื่อหล่อน เดี๋ยวมาเบิ่งตุ่มข้างๆ เนาะครับเนาะ นี่ โอ้ เห็นกุ้งแกะจุแกะอยู่ครับเนาะ กุ้ง สงสัยสองอันสามอันนั้น อันนั้นเขาครับ ลูกคอกมันเข้าไปกินกุ้ง นี่ครับผม ได้อีก มันๆ ครับ ได้พอได้อยู่ครับนี่ มันๆ ครับผม เบิ่งตุ่มอีกอันหนึ่งครับ ตัวนี้ใส่กลางน้ำเลย ถืกบ่น้อ โอ้ย บ่ได้มัดซ้ำ กุ้งเหี่ย โอ้ย เสียดาย โอ้ย บ่ได้มัด มักลืมครับ มักลืมมัดขนาดตอนนี้ มาเบิ่งครับ อีกหลังหนึ่ง ได้บ่ โอ้ บ่ค่อยมีเลยครับ เนาะ บ่ค่อยเข้าครับ สงสัยก็สิหมดแล้วมั้ง กุ้ง มาดักหลายมื้อหลายก็ มันก็เริ่มสิหมดไปแน่ละครับ อุ้ย กบ คุณครับ กบโผล่หัว อุ้ย ไปละ เฮ้ย กบเข้าบ่ เมื่อกี้เห็นกบครับ ไว้เบิ่นเข้ามานี่บ่ โอ้ย ปลาเริ่มออกเต็มแล้วครับ เมื่อกี้เห็นกบเข้าครับ อุ้ย อุ้ย อิหยังวะ อุ้ย เอียน เมื่อกี้ไปไสล่ะ อุ้ย เมื่อกี้เห็นเอียนเข้า ขาดบ่ เอียนหรืออิหยังเมื่อกี้ เห็นเพิ่นเข้ามา โอ้ มันเข้ามากินแล้วมันออกได้ครับ มันๆ ครับผม สิเมือมีปลาถูกครับ แต่บ่ฮู้ว่าตายหรือกะปูกิน โอ้ย กะปูกิน เบิ่งครับ มันกิน <laughs> เหลือครึ่งหนึ่งอะ กะปูกินครับ ครับผม เก็บทั้งกะปูทั้งปลานี่แหละครับ เบิ่งนะครับ ค่อยๆ เอามา ฟืบ อุ้ย หล่น บ่ได้มันจ่อยนะครับผม เบิ่งครับผม หลังสุดท้ายก็ยังหมานอยู่ครับผม ปลาหมอ เอ้ย ปลาเข็งครับ นี่ หลังสุดท้ายแล้วครับผม นี่ ยังถืกอยู่ หมานๆ